¿Eso tiene Zoom?
Hola,
Tailandés.
pero bien. ผมนึกถึงนี่เลยอะย่านฟาเวล่าเขาเรียกว่าไงนะ ที่บราซิลอะ
Mucho ladrón que así se va, corre.
Claro, claro, claro. Seré más cuidadoso. Es vera si lo es más peligroso barrio en Cali. เหมือนจะมีตำรวจมาคอยเช็คระยะนะครับ ซิเล่ สวัสดีครับทุกคน วันแรกนะครับที่ประเทศ Colombia กับเมือง Cali เมืองที่อันตรายที่สุด เขาว่ากันว่านะอันตรายที่สุดในประเทศ Colombia นะ
Buenos días, el parqueadero.
Cajero sí
Parqueadero.
ATM cajero
El parqueadero es ahí, pero ¿qué parqueadero busca?
No cajero
Cajero.
cajero cajero
Ah, cajero.
sí sí
¿Pero qué cajero buscas? ¿Bancolombia o algo así? Mira, ahí hay uno, eh.
sí sí
Ahí.
Ah, veo veo
Ese es uno.
Ah, veo muchísimas gracias. โอ้โห เดินหาตั้งนานครับ ออกเสียงก็ผิดนะ ต้องเป็น cajero นะ เออ เนี่ยแหละ สเปนมันมีหลายรูปแบบนะครับ เพราะว่า ตอนอยู่ชิลีผมออกเสียงว่า cajero คนก็เข้าใจนะ แต่มันมีสเปนแบบสเปน สเปนเม็กซิโก สเปนลาตินอเมริกา เพราะฉะนั้นมันก็ บางคำมันก็แบบนี้แหละนะครับ เพียงแต่ไปกดเงินก่อนครับ ไม่งั้นผมจะเข้าเมืองยังไง Yo quiero comprar uno agua. Agua pequeño, sí. ¿Cuánto pesos?
3000.
Ese bus de término? Bus?
Sí, señor.
Ah, gracias.
Buenas.
มาแล้วผมเจออีกหนึ่งประเทศแล้วที่ ค่าเงินมันสูงอะแบงก์มันสูงนะครับ แล้วผมจำตัวเลขสเปนได้แค่แบบหลักสิบหลักร้อยอะแต่นี่คือปาไปหลักหมื่นหลักแสน แต่ว่าแน่นอนครับเราจะไป ขึ้นรถบัสนะ เพราะว่าแท็กซี่จากที่นี่คือมันแพงอะเข้าตัวเมืองไปเกือบโอ้ชั่วโมงหนึ่งอะ เพราะฉะนั้นมาวันแรกก็ ประหยัดหน่อยก็ดีนะ Cali terminal terminal
Terminado.
Pago con tú
No, ahorita le cobra.
Ah, claro, gracias. จ่ายบนรถเนาะโอเค ไปครับ โอเคครับ ถึงสถานี terminal นะครับของเมือง Cali แล้ว ซึ่งเดี๋ยวตอนย้ายเมืองเนี่ยผมว่าผมก็จะต้องมาที่นี่เพื่อมาขึ้นรถบัสเองนะ แต่ว่าตอนนี้คือ เดี๋ยวไปต่อแท็กซี่เข้าที่พักดีกว่านะทำวิธีนี้มันจะถูกกว่า เพราะว่าจากสนามบิน Cali มันนอกเมืองไง มันไม่มี รถสาธารณะเข้าไปตรงใจกลางเมืองอย่างจริงๆนะ ต้องมาต่อรถอย่างนี้นะครับ ไปครับแท็กซี่สักคันนี่แหละ Hola, buenas.
Buenas.
Este es mi dirección.
Sí.
Carrera 24, sí.
Tú lo pones para llegar, ahí llegamos, tienes la esta para llegar.
Ah, sí.
Izquierda, derecha, izquierda, derecha.
Ah, vale, vale, vale.
Sí, ponlo para llegar así, ¿no?
เดี๋ยวผมจะต้องไปหาซิมก่อนเพราะว่าผมยังไม่มีซิมนะ ผมใช้เป็น eSIM แล้วเดี๋ยวมันจะหมดแล้ว อยากได้ซิมของ Colombia แล้วก็ต้องไปซูเปอร์ ต้องไปทำภารกิจหลายอย่างในวันแรกนะครับ อาจจะเป็นการจัดการธุรกิจก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาเที่ยว ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ มาดูวิวดูเนี่ยเมือง Colombia ค่อนข้างต่างจากชิลีนะว่าต่างเยอะเลยคริสโตเรเนี่ยคือรูปปั้นพระเยซูที่นี่ก็มีคล้ายๆที่ริโอเดจาเนโรมันจะเป็นอยู่ข้างบนครับไม่รู้เห็นไหมนะคริสโตเรไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะพาไปนะแต่เนี่ยเมือง
Ahí está el puente, si hay un accidente ustedes pagan, porque ahí está el puente peatonal.
เขาบอกว่าให้ขึ้นสะพานสิมันอันตราย
Mucho cuidado con no
Sí.
dar papaya.
Ah, no de papaya, no.
No dar papaya es que no celular cerca, algo que te lo quite, porque hay mucho ladrón que así se va, corre.
Sí, sí, sí. Claro, claro, claro. Seré más cuidadoso. Muchas gracias.
Sí, entonces no puedes dar papaya. Eso se llama no dar papaya.
No de papaya.
No mostrar dinero, reloj, cadenas, cosas que el ladrón vea.
Ah,
Si te ve la cámara por ahí, tú, pum, te la quita, ¿ya?
sí, sí.
No, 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 no. Eso,
100, dice 100.
100, 50, no, 10, no, no, pequeño, pequeño, ese no, no, ese muy grande, muy grande, no. Chiquito, chiquito, billete chiquito. Esa, eso, ahora sí, mira.
Quédatelo, quédatelo, quédatelo.
Sí, ah, vale, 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 listo, pues, sí, eso, así es, esto es pequeño.
Muchísimas gracias.
Cuando cojas taxi, pequeño, grande no muestres, no, grande no, ¿vale?
No. Vale, vale.
50.000, 100.000, no lo muestres.
โอเคครับ ถึงแล้ว นี่ครับที่พักของผมฮาวาน่าโฮสเทลซึ่งถนนใน Colombia เผื่อใครมานะ แล้วก็ไม่คุ้นชินอ่ะ มันจะเป็นกาเรรากับอะไรนะอีกอันนึง มันจะมีสองแบบอ่ะคือกาเรรามันจะเป็นชื่อถนนที่แบบว่าจากเหนือลงใต้นะครับ แล้วมันจะมีเป็นซอกซอยที่แบบว่าตัดแบบตะวันออกมาทางตะวันตกอ่ะน่าจะกาเย่มั้งครับถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าผิดเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ใหม่นะ Hola, buenas.
Hola, buenas.
Mi tengo reserva desde booking.com.
¿Cómo es tu nombre?
Nombre Supakan. Puedo pagar en dólares? Solo Colombian peso?
Sí.
Ah, vale. โอเค ถึงที่สักที เพราะว่าปวดหลังมากเลย <laughs> นะครับ บินมาจากซานติอาโก 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้คือ 11 โมงแล้ว วันนี้คืออย่างที่บอกในแท็กซี่นะ ว่าจะยังไม่ทำอะไรมากนะครับ พยายามปรับตัวอยู่เพราะว่านี่คือประเทศใหม่ วันแรกในประเทศใหม่มันจะเป็นอะไรที่งงเสมอนะ โอ้ Hola เดี๋ยวผมขอไปซื้อซิมก่อนนะ นี่ก็บรรยากาศบ้านเมืองนะครับ เนี่ยลองสังเกตดูมันเป็นเรื่องปกติของทวีปอเมริกาใต้ ถ้าใครมานะ โดยเฉพาะ Colombia ที่แบบว่ามีรั้วแล้วก็มีลวดอะเดี๋ยวก็ชินครับ เดี๋ยวก็ชินนะ อันนี้หรือเปล่านะน่าจะมีซิม Hola, buenas. ¿Tenés tarjeta SIM para teléfono?
¿Qué operador?
And
Movistar, Claro, Tigo.
¿cuál es mejor? No lo sé. La mismo, ¿no?
Ese tiene mejor.
Ah, Movistar. 10, 10.
Mira.
Entonces, tengo 14 días, ¿correcto? คืออย่างหนึ่งที่ผมชอบมากในอเมริกาใต้นะก็คือการซื้อซิมเป็นการซื้อซิมที่ง่ายมาก ก็คือมาซื้อได้เลย เพราะว่าถ้าเป็นที่อื่น อย่างบางประเทศคือต้องใช้พาสปอร์ตต้องใช้รูปอะไรเยอะแยะเลยนะตอนนี้คือเดินมาเป็นร้านโชห่วยก็คือซื้อได้เลยนะครับ Disculpa, yo quiero este también uno uno เพิ่งเห็นนะครับว่ามีเป็นให้เขาฉีกอยู่อะเพราะว่าเขาต้องตัด เพราะว่าผมต้องซื้อยาสระผมแล้วผมเป็นคนชอบใช้ยาสระผมแบบเนี้ยใช้แล้วทิ้งเลยนะขี้เกียจแบก Gracias. ¿Tenés basura? Ah, sí. Adiós, chao, chao. ไปครับ เก็บเงินก่อน เดี๋ยวนะ เราจะต้องไปที่ไหนกันครับตอนนี้ Helados? Oh, buenas. ¿Tenés chocolate ahora?
No, ahí.
Solo déjame ver. Ah, solo fresa. ¿Tenés cono? Ah, sí.
Este, de este.
¿Cuánto? Este. ¿Cuánto cuesta?
5000.
5000. Ah, claro, claro. ผมก็มาหาร้านข้าวอ่ะ เพราะว่าหิว แต่ว่าเมือง Cali มันร้อนอะอากาศเหมือนอยู่ที่ไทยเลยนะตามชื่ออะกาเลียนเตสนะครับ ชื่อเต็ม แต่ว่าไม่รู้จะมีไหม เนี่ยเดี๋ยวค่อยเดินกลับมาเป็นมินิมาร์ทตรงนี้ก็ได้ดูดิ ตามปกติของอเมริกาใต้อะก็คือมีรั้วเพียบนะครับทำไมมันเงียบจังเลยนะครับ มันมีร้านค้าเปิดให้ผมไหมเนี่ย Buenas. Yo quiero uno agua grande. And limonada, limonada, té frío. Lipton?
Té de limón.
Lemon. Sí, lemon. ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคนที่นี่เขาใช้คำว่ามะนาวคือ limón หรือ limonada นะครับแต่รู้แค่ว่านี่คือการซื้อของ เราจะเดินเข้าไปดูไม่ได้นะครับ ต้องรู้ว่าอยากได้อะไร Ocho diez.
Dale, con mucho gusto.
Okay. Alright.
Chao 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 โอเควันนี้คงแค่นี้แหละเดี๋ยวผมมีเบอร์แล้วหาแอปสั่งอาหารดีกว่านะเพราะว่าไม่มีร้านอาหารแถวนี้เลยที่แบบว่าจะรีวิวได้นะมีแค่โฮสเทลของผมเนี่ยนะครับ คิดซะว่า ผมพาทุกคนมา <laughs> ช้อปปิ้งแบบว่าบรรยากาศย่อมๆนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวของจริงแล้วขอไปหาข้อมูลก่อนว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะเพราะว่า Cali ก็คือไม่ค่อยมีอะไรให้เที่ยวเนาะ สวัสดีครับเช้าวันใหม่ ไม่ได้เช้าสินะบ่ายโมงแล้วนะ ที่เมือง Cali นะครับ ไปดูนะครับว่าผมจะพาทุกคน ไปทำอะไรได้บ้างนะ Buenas Meto cable อ๋อ gracias โอเคครับไปขึ้น cable car ดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็น cable car ที่พาเราขึ้นไปบนภูเขาอะนะเดี๋ยวทุกคนก็เห็นเองเพราะมีความพิเศษ2อย่างในสถานที่ที่ผมจะไปนะซึ่งเดี๋ยวค่อยบอกตอนอยู่ใน cable car แล้วกันผมขอไปดูหน้าตา cable car ก่อนเพราะว่า ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับมันดูไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวอะ คือนั่ง cable car แบบนี้ครั้งล่าสุดคือที่จีนอะ <laughs> ที่จางเจียเจี้ยเอ้ยไม่ใช่สิที่ไหนนะ ที่ไปไต่ภูเขาอะลืมชื่อหัวซานนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็มีเหมือนกันแต่มันจะต่างกันตรงที่มันเป็น cable car สำหรับ คนท้องที่ที่อยู่อาศัยตามข้างบนข้างบนมันจะเป็น ซิลูเอนะครับย่านตรงนั้น หนึ่งในย่านที่อันตรายสุดของเมือง Cali นะ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมานั่งซะส่วนใหญ่นะพวกมีสวนสนุกด้วย เดี๋ยวเราค่อยลงสถานีหน้ามั้ง นะเพราะว่ามันน่าจะเป็นสถานีสุดท้ายลงพร้อมคนดีกว่าแต่ดูบ้านเรือน ความอเมริกาใต้ ย่านที่อันตรายที่สุดนะครับย่านซิลเว่ดูฝั่งนี้ดีกว่าเนี่ย เขาจะเรียกว่าบาริโอ ก็คือ ถ้าตามบราซิลก็คือสลัมแต่ผมว่าผมขอเรียกชุมชนแล้วกันมันดูเถื่อนไปถ้าเรียกสลัม แม้ว่าแถวนี้มันจะดูเถื่อนจริง ไม่รู้ว่าผมว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมวิวข้างบนดีกว่ามันน่าจะมีจุดชมวิวอยู่ เพราะว่าเมือง Cali ก็คือห้อมล้อมไปด้วยภูเขาที่แบบสวยมากแต่ว่า ตรงนี้นี่ Quiero ir la estrella de Siloé.
La estrella,
Mi parada.
de aquí.
Parada, ah, gracias, gracias. อ่ะจริงด้วยครับลงป้ายนี้นะ
Ahí moto, de ahí.
Ah, moto, veo, veo. Es conoce de Cali. <laughs>
Y si quiere le monto con uno conocido ahí para que lo lleve arriba.
Hola, buenas.
Dígame, papá.
¿Qué más? Yo quiero ir la estrella de Siloé, la estrella.
De Cristo Rey, sí.
Sí, sí.
Claro.
Vale. Ok, ¿con quién?
Vamos.
Con él. Ah, vale, vale.
¿Cómo te llamas?
John,
Juan.
John, John.
Jun. Jun. Tengo una pregunta. ¿Es verdad Siloé es más peligroso barrio en Cali?
Sí, antes era,
¿Es correcto? Ah.
antes, ahora ya no.
Ah, vale.
Ahora ha cambiado mucho ya todo.
Ah.
Hay muchas cosas así de cosas de proyectos y todo eso.
Ah, vale, vale. คือย่านนี้นะครับ ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วนะ ก็คือแก๊ง Cali อ่ะ ถ้าใครเคยดูเรื่องนาโกสครับ ที่จะมีแก๊ง Cali ดังๆอ่ะสองพี่น้องโรดริเกสครับนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือสงบขึ้นเยอะแล้วครับ สงบมานิดนึงนะ แต่ว่าตอนนี้คือผมจะพาทุกคนไปจุดชมวิวนะ เป็นมิราดอร์ไลเซล่าเพราะว่าผมเห็นตรงเนี้ยจากที่พักของผมตอนกลางคืนคือเปิดไฟสวยงามมาก จะไปยังไงดีครับ ขอไปหน่อย ไปครับ เนี่ยลองดูนะ street art ของซิโลเอครับ อันนี้คือย่านซิโลเอที่บอกไปผมพูดย่านซิโลเอบ่อยมากเลยนะ แต่ว่าถึงแล้วมั้งเนี่ย Aquí
Hey, esa es la estrella.
más pequeño. Ah, sí.
Esa es la estrella.
Es más grande desde lejos. คือเนี่ยผมเห็นจากโฮสเทลนะว่าแบบว่ามันเปิดไฟตอนกลางคืนสวยงามอ่ะ อันนั้นก็เป็นคริสโตเรนะแต่ปิด เดี๋ยวเราลองไปเช็คหน่อยดีกว่า Conoce momento. Ok? Conoce momento. 5 minutos, ok?
Vale, vale.
Ok. Espera, espera mi aquí. อ่ะไปครับ โอเคครับ ไหนๆก็มาแล้วเรามาชมวิวเมืองกันก็ได้นะ วิวเมือง Cali ผมยังงงอยู่แล้วผมมาที่นี่ได้ไงนะ ดีนะที่หาข้อมูลมาก่อนว่าข้างบนนี้มีอะไรให้มายืนชมบ้างนะเห็น cable car ที่เรานั่งขึ้นมา เดี๋ยวผมก็คงกลับไปลง cable car แล้วเข้าไปตรงใจกลางเมืองมั้ง เพราะย่านเนี่ยทั้งแถบตรงเนี้ยคือย่านซิโลเอครับ ไม่ควรจะอยู่หลัง6 โมงนะ เพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยโดยเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ ดีที่ปัจจุบันคือเรื่องแก๊งค้ายา Cali อะไรพวกนี้คือ มันไม่ค่อยบูมเหมือนเมื่อ 20 ปีที่แล้วอะนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอันตรายมาก แต่ก็ยังอันตรายอยู่ดี ¿Tú vives aquí?
Sí, yo sí.
In Siloé?
Ya llevo 40 años viviendo.
And te gusta vivir? Ah, vale.
Sí, porque el clima acá el clima acá es muy diferente al del plan.
Ah, ok. Me alegro para ti. <laughs> Sí.
Sí, el clima es más diferente, bro.
Ah, vale.
Como antes que,
Más verde. Más verde.
hey, como en la ciudad, no, en la ciudad es mero, mero calor.
Calor, <laughs> sí.
Sí.
Qué calor.
Hola, ¿qué más? Hey, todo bien? Sí. La gente amable usted, here, aquí.
Hey, no, que se acabó la fiesta, ¿no? De diciembre.
Ah, sí.
Se acabó la fiesta de diciembre. Es la estación de policía esta.
อ่า
Arriba.
อยู่ธงครับข้างบน เนี่ยดูเขาปิดถนนบางที่เพราะว่าแบบนะแล้วก็อะไรที่เขาปิดอะไรที่มันอันตรายก็อย่าไปสอดรู้สอดเห็นมากนะนี่ผมมาลึกเกินไปหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าเดินก็คือไม่กล้าต้องมากับพี่เขาแต่คือพี่เขากำลังเบิ้ลเครื่องโอ้ vamos สูงจัดเบเนโชเบเนโช vamos vamos โอ้รถเครื่องแรงจัดโอ้โหสุดยอดรถเครื่องแรงจัดโอ้จิปตา
Hey,
จิปตา
hay un jeep. Una guala.
จิปตา
Acá uno le dice guala.
el centro ¿no? ¿No?
Sí. Está para el centro.
เนี่ยรถจิ๊บคือขับมาจากถนนใหญ่อะถนนใหญ่ข้างล่างนะครับ
Ya el cementerio, ah.
Veo,
Cementerio de Siloé.
Cementerio San José de Siloé. Sí. อันนี้คือเหมือนเรากำลังลงมาข้างล่างแล้วไม่ใช่กำลังสิอยู่ข้างล่างแล้วเห็นไหมเพราะว่าเรามาจากข้างบนนะครับข้างบนตรงนู้น estación มันอยู่ข้างบนนะครับอันนี้คือพี่เขาพาทัวร์เยอะเลย ¿Qué más? Todo bien? แล้วคือทุกคนลองดูมอไซค์นะเห็นแต่มอไซค์แบบว่าผู้ชายขี่คนเดียวนะเพราะว่าเป็นกฎหมายเลขหนึ่งเลยกฎหมายเลขหนึ่งของอเมริกาใต้นะว่าถ้าเจอผู้ชายขี่มอไซค์พร้อมกันสองคนนี้ให้รีบวิ่งนะให้รีบวิ่งไปครับเรากำลังจะกลับขึ้นไปข้างบนเนี่ยแล้วทุกคนเห็นเขาผูกรองเท้าไว้ตรงเสาไฟอย่างนี้ไหมมันเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เคยมีคนตายหมายถึงว่าชาวแก๊งอะไรเงี้ยก็คือมีการสู้กันยิงกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนตายนะครับ ¿Qué más? ¿Todo bien?
Bien.
<laughs> Bien, bien, bien. Bien hecho. Bien hecho.
Mejor.
Bien, mejor, mejor. Eres el mejor.
¿Lo llevó a la cancha de la amistad?
No, vamos para allá.
Vea, ¿quiere ir a la cancha de la amistad?
No entiendo.
Cancha de la amistad, cancha de fútbol.
Una cancha de fútbol.
De juegan fútbol.
Fútbol. Me encanta fútbol. Sí, sí.
Vamos.
Sí, vamos. Aquí.
Vayan a pie, vaya.
Ahora.
Ya, de una vez.
Ahora.
Ya. Vea, aquí vamos ahí.
Ahí.
Buen cambio.
Vea, este es arriba, vea.
Hola, ¿qué más? ¿Cómo estás?
La señora de la tienda vende de todito.
Oh, el jefe, ¿no? ¿Estás interesado? ¿Cerveza? ¿No?
Squad, squad.
Corres, corres. Ah, ok.
Ese, a mí también uno de esos.
Ok. Para mí, para mí.
Ah, mátame uno de esos. Sí. Sí. Háblale.
Salud, salud.
Salud.
Salud, salud. Oh, ok. ¿Tenés cambio?
¿Tiene moneda? Espere, espere.
Ah, vale. Oh.
Ahí tiene 800 ahí.
Ah, qué chévere, qué chévere.
Mono, ¿usted es capaz de llevarlo a...?
Bueno, bueno.
No. ¿Usted es capaz de llevarlo a él?
คนบ้าหยอกผมบอกให้เขาขี่มอเตอร์ไซค์โชว์หน่อยแบบว่าตามสไตล์อเมริกาใต้นะเขาก็ทำสุดจัด
Grábenle play, grábenle play.
América de Cali.
Sí.
De América.
Sí.
Los Diablos Rojos.
¡Ay, ay, ay!
ตอนนี้ผมก็คงไม่ได้ไป center แล้วมั้งครับ นี่มัน4:30แล้ว ยังไม่ได้เตะบอลเลย คงเตะบอลกับเนี่ยชาวซิลเว่นะ ทั้งหมดเลยนะครับ รอเตะบอลครับ
Colombiano.
Vamos, vamos. ฝั่งนั้นขี้โกงอ่ะ เห็นปะถอดเสื้อมี5คน ฝั่งนี้มีแค่4คนเอง จะเอาอะไรไปสู้หรอครับ คราวนี้ เหมือนจะมีตำรวจคอยมาเช็คระยะนะ คงได้กลิ่นกัญชาแล้วมั้ง ไม่แน่ใจนะ แต่เรามาเตะบอลของเราต่อด้วยครับ Vamos. Yuri, mira. L, L, L.
¿Y ese? Isandro.
Vinicius.
¿Ah? Benicio.
Vinicius Junior.
<laughs> Ah, bueno. <laughs> Vinicius Junior.
No, no. No más, no más.
Los tres golpes.
Aquí.
Donde la chica mala.
Sí, allá abajo, allá abajo.
Las chicas.
Sí.
Aquí.
La chica mala.
50.000.
Sí. Los tres golpes.
¿Quiere ir?
Desayuno, almuerzo y comida.
Vea,
Calientes.
vea, ¿quiere ir?
Calientes.
Caliente.
Pero muy time.
Solo rojo, hágale gordo.
Pero muy time.
Córtale. <laughs>
Sangras como Miley.
Hágale, corta ahí.
Silve.
Señor.
Vea, dígale que ese es Krillin el de Goku, Omar, que inventaron a Goku. Vea.
¿Qué?
Krillin, el de Goku.
Ah, Krillin, el de Goku, vea.
¿Ustedes inventaron a Goku?
Sí.
Goku.
¿Quién?
Dragon Ball. Goku, ฮะ
¿Qué? ¿Qué?
Sí, sí.
¡No se acabe!
ฟังตั้งนานครับ พูดถึง Dragon Ball. Vale, amigo. Ya me voy. Ya me voy.
Ya, nos vamos, vamos.
Estación.
Vamos, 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 vamos.
Estación Serra. Sí.
¿Dónde va?
Oh, mucho, mucho gusto.
¿Todo bien o yo? Original. Ya sabe.
Alright. La buena, la buena, la buena.
A la buena eso.
La buena, la buena.
Eso, saludos a todos.
Estás cansado. <laughs> Buenas noches. Buenas noches.
Me mete bien.
Sí. <laughs> Que tengas un feliz año. ถึงเวลาต้องกลับแล้วนะ เพราะว่าเอาตรงๆนะผมไม่รู้ผมพูดได้ไหม เมากันช้าครับ นะ ก็เลย เดี๋ยว เนี่ย อยู่แต่ตรงซิลูเอนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวพาไปอีกที่หนึ่งแล้วกันนะ ผิดแผนเยอะไปหน่อยนะครับ เลี้ยวที
Vea, care motor, vea. Aquí con la extranjera, vea. Ve la otra extranjera. Salude la cámara.
A la joda.
เหมือนเป็นข้าวโพด แล้วก็ข้างในมีข้าว ¿Cómo se llama?
Papa rellena.
Papa rellena. Papa rellena.
Papa rellena.
Difícil.
Papa rellena.
Ah. Solo en Siloé, ¿no?
Sí. No, en todo Colombia, en todo Colombia.
En Cali. Oh, Colombia. Ah, vale. อย่างนี้เห็นนะครับ มันเป็นมันฝรั่งข้างในใส่ไข่แล้วก็ข้าว แต่นี้คือมึนหัวมากเลยนะครับ
Todo bien.
Buena suerte, buena suerte.
Que Dios lo bendiga.
Poco loco, poco loco ahora, poco loco.
Poco loco, un poco loco.
Poco loco, camine por acá.
Ah, ya me voy, ya me voy. Buena suerte.
Hágala, ya estamos.
Allí, ¿no? Allí.
Sí. No va a pasar, ¿no?
Ahora metemos más.
Sí. โอเคครับ เดี๋ยวไปขึ้น cable car ก่อนนะ พยายามรวบรวมสติอยู่เพราะว่ามึนแต่ว่าเนี่ยนะครับคือความ friendly นะครับของชาวซิเร่ Muchas gracias. Gracias. Buenas noches. โอเคครับ ผมได้สติมากขึ้นแล้วก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะ ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดีนะเดี๋ยวขอเก็บเงินก่อนแล้วกันเพราะมันเป็นตอนกลางคืน คือตอนที่ลงมาจากข้างบนนะที่ซูเร่นะผม ไม่ได้ vlog มากเพราะมันตอนกลางคืนไงก็เลยอันตรายนะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวมากินชัวร์ม่านะครับ โอเค Sí.
Ok.
Tengo dinero.
Ok, <laughs> vale.
โอเค โอเคครับ ไม่มีมอเตอร์ไซค์เพราะฉะนั้นพูดต่อได้ วันนี้มันหลุดแผนไปเยอะมากๆเลยนะ ตอนแรกว่าจะอยู่แค่แป๊บเดียว แล้วก็จะไป center ไปตลาดอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นคือก็ต้องปรับแผนใหม่นะ แต่ก็สนุกดีไปนะครับชาวซิลูเอนะ ย่านที่แบบว่าเขาบอกว่าอันตรายสุด แต่มัน ผมว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสมากกว่านะครับ ว่าเราเจอคนดีหรือไม่ดี เพราะว่าคนดีหรือไม่ดีนี่มันมีทุกที่อยู่แล้ว เราแค่ ต้องสอดส่องอะเหมือนทุกที่อะมองซ้ายมองขวาตลอดนะครับ